สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุ เขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ กับโคกหนองนาสวนฐานันดรครับ วิถีควายของคนเลี้ยงควาย ตอนค่ำยามแลงอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็ได้หญ้านะครับ มาให้ควายกินแบบอร็ดอร่อยเลย เบิ่งแม่มณีโคตรนะครับ กองบักใหญ่ กินใกล้สิเบิดเลย เบิ่งพี่น้อง หญ้างามๆ นะ แม่มณีโคตรนะครับ ท้องใหญ่ๆ เป่งๆ นะครับ เดือนพฤศจิกาแน่นอนครับ คลอด รอดูว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ส่วนเจ้าโบอิ้งก็ยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ดงานอยู่นะครับพี่น้อง เจ้าโบอิ้ง กินกองใหญ่ๆ นะครับ แม่ดอกคูณ ไอ้ทองเอก ทองเอกสายเลาะ <laughs> นี่แหละครับ ตอนค่ำยามแลงเนี่ยกินหญ้าแล้วก็เข้านะครับ เข้าคอกนะครับ เข้าคอกนอนในคอกคือเก่าครับมื้อนี้ อันนี้ก็น้ำ ก่อนที่เข้าคอกก็ต้องกินน้ำกินนี่ซะก่อน ใส่อ่างปูนไว้นะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนค่ำยามแลงครับ 6 โมงแลงครับ 6 โมงกว่าๆ นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้มืดอยู่นะครับ นี่ครับ ที่โคกหนองนาสวนฐานันดรครับ กับวิถีควายของคนเลี้ยงควาย สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามารับชมในมื้อนี้นะครับ ส่งมอบบรรยากาศ ภาพบรรยากาศของควายในคอกของเฮานะครับ รอดูว่าแม่มณีโคตรจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เบิ่งท้องพี่น้อง ท้องยืนตุ๊ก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  นี่ แล้วก็แม่ข้าวนะครับ แม่ต้นข้าว ก็เดือนเดียวกัน น่าจะสูสีกันนะครับ เดือนพฤศจิกานะครับ เป็นควายประมาณ 100 กว่าๆ นะครับ ประมาณ 130 นี่ลูกเพิ่น ลูกสาว ส่ำแม่แล้ว แต่ว่ายังบ่ทันผสมครับ ประมาณ 2 ปีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะคือภาพบรรยากาศตอนแลงๆ ที่โคกหนองนาของเรานะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมของเราที่อยู่ในโคกหนองนาของเรานะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือโรงเห็ดเนาะ กำลังเฮ็ดเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอา ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณเข้ามาเบิ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับผม